ครับท่านผู้ชมครับ บ่าวสมบัติกลับจากริมโขงก็มานั่งรอฝนที่บ้านนะครับท่านผู้ชม กลับมาแป๊บเดียวนะครับ ก็ตกเลยนะครับ ฝนตกเริ่มตกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนก็มาตามคาดหมายนะครับ แต่ว่าจะตกมากตกน้อยแค่ไหนตกยาวขนาดไหนก็ว่ากันไปนะครับ เขาบอกว่าพายุเข้ามาก็ไม่รู้ว่าพายุอะไรนะครับท่านผู้ชม ก็เลยไม่มีชื่อ ก็บอกว่ามีพายุก็แล้วกันนะครับคอยดูคืนนี้จะเป็นยังไง อันนี้บ่าวสมบัติก็มานั่งอยู่บ้านแล้วนะครับ ว่ารอฝนว่ามันจะตกไหมอันนี้ก็ตกมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ตกมานะครับรอคอยดูต่อไปว่ามันจะตกมากน้อยแค่ไหนอย่างไงนะครับ แต่ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ครับท่านผู้ชม คอยดู ว่ามันจะตกแรงตกค่อยอีกไหมหรือจะหยุดเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็เริ่มมานะครับฝนเริ่มมาอีกแล้วนะครับตกหนักพอสมควรนะครับฝนเริ่มตกอีกแล้วนะครับ แต่จะตกยังไง ก็ต้องดูคืนนี้ว่าจะตกอีกไหมนะครับหรือว่าจะตกแล้วก็ ก็ไปเลยหรือยังไงนะครับเพราะว่า ตัวนี้เขาบอกว่าพายุอยู่แถว ประเทศเวียดนามนะครับก็ขึ้นขึ้นฝั่งแล้วว่าอย่างนี้ทางเหนือของประเทศลาวโน้นนะครับท่านผู้ชม บ้านเราก็อยู่ ห่างๆมาหน่อยแต่ก็มีได้รับอิทธิพลอยู่นะครับตกมา ให้ ชุ่มฉ่ำอยู่นะครับพี่น้อง แต่ก็ไม่รู้ว่า สกลนครนครพนม ขอนแก่นนะครับ กาฬสินธุ์แบบนี้นะครับชัยภูมิอะไรประมาณนี้นะครับจะตกไหมหรือยังไงจะดอนด้วยนะครับท่านผู้ชม ตกไหมหรือยังไงนะครับ ถ้าใครติดตาม ข่าวก็ ส่งข่าวด้วยนะครับท่านผู้ชมส่งข่าวมาใน คลิปนี้เลยนะครับว่าตกหรือไม่ตกยังไงท่านอยู่ที่ไหนยังไงก็ส่งด้วยบ่าวสมบัติจะได้รู้ได้รู้ได้ทราบนะครับว่าเออฝนเที่ยวนี้มันมาที่ไหนมาตกที่ไหนบ้างยังไงนะครับท่านผู้ชม อากาศก็ร้อนมาหลายวันนะครับเพิ่งมาตกก็ ทำให้ชุ่มฉ่ำมั่งนะครับ จะมาบ้านแป๊บเดียวก็ตกนะครับท่านผู้ชมตกเลยนะครับ โน่น ก็ตก ดีกว่าไม่ตกนะครับตกแรงตกค่อยก็ดีกว่าไม่ตกนะครับ ฝนปีนี้ไม่รู้ยังไงมันจะมีน้ำแข่งเรือไหมนี่นะครับ ตก ก็ตกแรงพอสมควรอยู่นะครับแต่ว่ากล้องมันสว่างก็ดูแล้วก็เลยไม่เหมือนกับว่ามันตกแรงจริงๆแล้วก็ตกแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม เอา ภาพบรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมาฝากพี่น้องนะครับ ยามตะวันทยอยแสงแล้วนะครับ เมฆครึ้ม มาตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับท่านผู้ชมที่นครเมืองบึงกาฬนะ ก่อนหน้านี้บ่าวสมบัติก็ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วล่ะว่าฝนกำลังจะมาสุดท้ายก็มาจริงๆครับพี่น้อง กว่าจะเข้าพรรษากว่าจะออกพรรษาโอ้ออกพรรษาโน่นครับท่านผู้ชมถึงจะมีงานแข่งเรือกันอีกนานอีกสองสามเดือนข้างหน้า ก็ว่ากันไปนะครับ สามเดือนประมาณนี้นะครับก็คง อีกนานอยู่นะครับกว่าจะถึงงานแข่งเรือ ถึงงานแข่งเรือก็คงมีน้ำแข่งนะครับพี่น้อง คงสนุกสนานหรือไม่สนุกสนานก็ ก็คอยชมคอยติดตามกันนะครับสำหรับงานแข่งเรือบึงกาฬปีนี้นะครับพี่น้อง ฝนกำลังตกหนักครับท่านผู้ชมที่นครเมืองบึงกาฬนะครับ เห็นฝนตกแล้วบ่าวสมบัติก็อดดีใจแล้วก็อดเอาคลิปเอาภาพมาฝากท่านผู้ชมไม่ได้นะครับ ชุ่มฉ่ำครับท่านผู้ชมที่นครเมืองบึงกาฬ นะครับ ชุ่มฉ่ำครับตกมานิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ตกนะครับพี่น้อง ข้าวปลาอาหารก็จะได้ อุดมสมบูรณ์บ้างบางคนก็บอกว่าข้าวเริ่มตายแล้วนะว่าเพราะว่าฝนไม่ยอมตกสักทีก็คงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงตกแล้วล่ะนะครับทีนี้ ก็ตั้งหน้าตั้งตานะครับพี่น้อง คงจะไม่ได้แล้วล่ะเห็นเขาบอกว่าจะเริ่มตกหนักจริงๆไปก็ตั้งแต่วันที่สิบห้าไป ตกยาวไปถึงเดือน กลางเดือนกันยาเลยว่าอย่างนี้ จะเป็นยังไงตามข่าวไหมก็ว่ากันไปตาม ที่เขาพูดมานะครับท่านผู้ชม ชุ่มฉ่ำครับท่านผู้ชมที่นครเมืองบึงกาฬฝนตก รอตามคาดหมายนะครับ ท่านผู้ชม แต่ที่อื่นก็ไม่รู้ว่าตกไม่ตกยังไงนะครับส่งข่าวด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ